ใส่ทีละอันสิ
มันแข็ง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวายุกับพี่วิน จะเป็นพรานป่ามาล่าสัตว์ สัตว์มีอะไรบ้างนะวายุสัตว์มีอะไรบ้าง
ช้าง
โอ้ มีช้างเหรอ
ไปล่า
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ใส่ลูกกระสุนหรือยัง
ยัง มาใส่ก่อนมาใส่ก่อน
ยุใส่ลูกกระสุนหรือยัง
ให้แล้ว
แล้วใครจะยิงก่อน
เยอะ
ยุยิงก่อน
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
พร้อมยัง มาตรงนี้ มาตรงพี่วินเร็ว มาตรงนี้ โอ้ยไกลไปไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอาเลย ให้ยุยิงก่อนนะ
เราเรื่อยๆวิน
ยิงจนหมดกระสุนเลย จะโดนไปหนึ่งลูกผ่านไป
ตาวินใช่ไหมตาวิน
ทำไมไม่ออกอ่ะ ปืน
ไดโนเสาร์
เอา ออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก เอา ยิงดิ ปืน ชักปืนยัง ดึงก่อนดิ โอ้ไม่โดน
ไม่ตาย ไม่ตาย
ไม่ตายมันมีอีก หนูชักแล้วก็ยิงได้อีกนะ มันมีลูกกระสุนอีก โอ้โห พร้อมยัง ตายสักตัวไหมนี่ ว้าวพี่วินยิงโดนแล้วสองตัวเลย
เก็บสอง
ฮะ
เอาของหมด เอาของมาดู เอาของ ดูดิ
เร็วตายสองแล้ว ตายสองแล้ว ตายสองแล้ว โอ้ไม่โดน
มันต้องโดนกว่า
อ้าว ยิง
ลิงน่าจะยิงลิง
ยูเอาอันนี้ดีกว่าที่มันแรงๆเนี่ยมา โอ้ no
เพื่อน
พักนะครับจะว่ารู้สิ
ตอนนี้
ยี่ขอลิงนะ
เอาเลยดิ เอาจัดการ ก๊อตเหรอ เอาก๊อตซิล่าเหรอ ปัดเลย ปัง อุ้ย โอ
มาตะกี้มาเห็นไหมเห็นไหม
้ ตะกี้อ่ะตามพี่วิน ตามพี่วิน รูปบังอ่ะ ไหนอ่ะ บินมองไม่เห็นเลย
เก็บ
เอา
อะไรวะ ปืน
ไม่ใช่แค่ไหน ไหน
ไดโนเสาร์ตรงหัวอยู่นะ อยู่ออกอยู่ออกนู้น
เดี๋ยวบนหัว <laughs> แล้วบนหัวจับหัว
อยู่ถอยมาทางนี้ไปไดโนเสาร์
ยุ หลบตาหน่อยหลบตาหน่อย
บอ
โอ้
เอา
ไม่ถูกหรอก
อายุยิงนี่
มันกระสุนมันไม่ดี มายาวแล้วนะ
ก็ไหนจะยิงอูฐ กี้ใส่น้องหน่อยดิ
ไม่แค่ให้หน่อยแค่ให้หน่อยด้วย
ตาดูของมันก็เก็บกัน
ให้พี่วินใส่ให้ โอเค โอ้โห
โอ้ใกล้ขนาดนั้น
ตายสองเลยใกล้ขนาดนั้น
ลิงนะดูลิงไว้นะครับ
ไปลิงพี่วินเป้าหมายคือเจ้าลิง
เอา ปืนนี่มันพัง
ฮะ มันโดนเหรอ มันไม่โดน สัตว์ทุกตัวยังอยู่ดีไม่มีใครเป็นอะไรเลยตายสองตัว ตายสองตัว นะวายุนะ
ดูนะดูนะดูนะ อุ้ย ดูใหม่ดูใหม่นะ
ไหนกี้เอาดิ
ดูใหม่นะ
เอาปืนกับน้องนี่น่ะ อันนี้มันเบา no
เขายิงปืนหน่อย
ให้พี่กี้ยืมแป๊บนึงดิก็หนูไม่ยิงอ่ะ โอ้ วายุนี่ไหม
อะไรนี่อะไร
แม่เจ้ากันหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงรอเอา
มาตายเอาให้มา
เก็บเต็มกี้อ่ะปืนออกแต่ไม่โดน
ให้ตาดูให้เนี่ย
นะเอาของจริงแล้วนะ
ให้ตาดึงให้ให้ตาดึงให้เร็วๆอ่ะ
มองลิงไว้นะมองลิงไว้
ให้แม่ดึงให้
กด ก่อน
นี่ใครเยอะคนเยอะ ลูกกระสุนหายตา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ